แม้คุณจะพยายามทำดี คิดบวกแค่ไหน ชีวิตก็ยังไม่เปลี่ยน เหมือนคุณอยู่กับที่ ทั้งที่ใจคุณอยากก้าวไปข้างหน้าเต็มที่แล้ว บางทีคุณอาจไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แค่คุณยังไม่ได้เปลี่ยนพลังงาน คลิปนี้ไม่ใช่คลิปที่มาสอนคุณให้ขยันหรือบอกให้คุณอดทน แต่คลิปนี้จะพาคุณกลับมาอยู่กับตัวเอง และฟังเสียงเงียบๆที่คุณอาจหลงลืมมันไป เสียงที่อยู่ลึกกว่าเสียงคิด เสียงที่อยู่ใต้ความกลัว ความกังวล ความรู้สึกไม่พอ เสียงนั้นคือพลังแท้ของคุณเอง และวันนี้คุณจะเริ่มกลับมาเชื่อมกับพลังนั้นอีกครั้ง เพราะบางทีคำตอบที่คุณรออยู่ไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่มันอยู่ในความเงียบที่คุณยังไม่ได้เปิดฟัง จงอยู่กับคลิปนี้ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องวิเคราะห์ แค่รู้สึกแล้วปล่อยให้เสียงเหล่านี้ ค่อยๆ พาคุณกลับบ้าน ความจริงของพลังงาน จักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำขอของคุณ แต่มันตอบสนองต่อสิ่งที่คุณเป็น คุณเป็นใครในแต่ละวัน คุณรู้สึกอย่างไรกับตัวเอง คุณรู้สึกคู่ควรหรือไม่ คุณรู้สึกว่าชีวิตยากหรือเบา ทั้งหมดนี้คือพลังงานที่คุณส่งออกไปทุกวัน แม้ไม่ได้พูดแต่มันส่งออกไปเสมอ และจักรวาลกำลังฟังอยู่ หากคุณรู้สึกว่าฉันยังไม่ดีพอ จักรวาลจะสะท้อนสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นกลับมา แต่ถ้าวันนี้คุณกล้ากลับมาที่ใจตัวเอง และเริ่มพูดว่าฉันเพียงพอแล้ว จักรวาลจะเริ่มขยับเข้ามาในจังหวะใหม่ทันที ไม่ใช่เพราะคุณพยายามหนักขึ้น แต่เพราะคุณสั่นในความถี่ใหม่แล้วจริงๆ ทุกอย่างคือเรื่องของความถี่ ไม่ใช่เหตุผล คุณไม่ต้องเข้าใจจักรวาลด้วยตรรกะ แค่อยู่กับพลังที่ใช่ แล้วดูว่าชีวิตตอบกลับยังไง เปลี่ยนชีวิตเริ่มจากข้างใน หลายคนพยายามเปลี่ยนชีวิตโดยเปลี่ยนสิ่งรอบตัว ย้ายงาน เปลี่ยนบ้าน เปลี่ยนความสัมพันธ์ แต่เปลี่ยนเท่าไหร่ สุดท้ายก็วนลูปเดิม เพราะพลังงานภายในยังเหมือนเดิม ถ้าคุณอยากเห็นชีวิตใหม่ คุณต้องเริ่มรู้สึกใหม่ก่อน เริ่มจากความสงบ ความศรัทธา ความไว้วางใจในจักรวาล วันนี้คุณไม่ต้องรู้ทุกคำตอบ ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องแข่งกับใคร คุณแค่ต้องอยู่กับตัวเองให้ได้ก่อน และเมื่อคุณสงบพอ คุณจะเริ่มได้ยินเสียงใหม่ในใจ เสียงที่บอกว่า เธอไม่ต้องเปลี่ยนทั้งโลกหรอก แค่เปลี่ยนข้างในให้ตรงกับสิ่งที่เธออยากมี และการเปลี่ยนจากภายใน ไม่ได้ยากอย่างที่คิด มันคือการกลับมาเชื่อใจตัวเองอีกครั้ง เลือกฟังพลังบวกมากกว่าเสียงตัดสิน และยอมให้ความนิ่ง ค่อยๆดึงดูดชีวิตใหม่เข้ามา ขั้นตอนพลังงานใหม่ ชีวิตที่เปลี่ยนได้จริงไม่ใช่ชีวิตที่ทำมากขึ้น แต่คือชีวิตที่สั่นสะเทือนในพลังงานใหม่ และมันเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่คุณทำได้ตั้งแต่ตอนนี้ ขั้นตอนแรก คือการรับรู้โดยไม่ตัดสิน แค่เฝ้ามองว่าตอนนี้คุณรู้สึกอะไร เศร้า เหงา โกรธ สับสน หรือไม่มั่นใจ ไม่มีความรู้สึกไหนผิดเลย มันแค่กำลังขอให้คุณฟัง ขั้นตอนที่สองคือการเลือกพลังงานใหม่ที่คุณอยากอยู่ด้วย เช่นความสงบ ความมั่นใจ ความศรัทธา และความเพียงพอ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องแกล้งเชื่อ แค่เปิดให้มันอยู่กับคุณบ้าง แม้เพียงนิดเดียว ขั้นตอนที่สามคือการยืนยันพลังใหม่นั้นด้วยคำพูด คุณอาจพูดเบาๆว่าฉันพร้อมแล้ว ฉันปล่อยของเดิมและเลือกพลังใหม่ ฉันคือแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งดีๆได้ และขั้นตอนสุดท้ายคือการยอมให้ทุกอย่างค่อยๆไหลมา ไม่เร่ง ไม่บีบ ไม่กังวลว่าทำถูกไหม เพราะความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงมันเกิดจากภายในลึกๆ ไม่ใช่จากการควบคุม แต่จากการเปิดใจให้พลังงานใหม่ได้ทำงานของมัน จงจำไว้ว่าพลังงานใหม่ ไม่ได้มาพร้อมกับความแน่ใจ แต่มาพร้อมกับความกล้าที่จะเชื่อก่อนเห็น และนั่นแหละคือจุดที่ชีวิตเริ่มเปลี่ยนจริงๆ การเชื่อมต่อกับจักรวาล เมื่อคุณเริ่มสั่นในพลังงานใหม่ จักรวาลจะรับรู้ได้ทันที เพราะจักรวาลไม่ได้ฟังคำพูดของคุณด้วยหู แต่มันรู้สึกความถี่ที่คุณส่งออกไป คุณอาจไม่ต้องร้องขอ ไม่ต้องอธิษฐานยาวๆ แค่คุณอยู่ในพลังงานของความพร้อม จักรวาลจะไม่ถามว่าคุณอยากได้อะไร แต่จะถามว่าคุณเชื่อไหมว่าคู่ควร และเมื่อคุณเริ่มเชื่อจริงๆ ไม่ใช่จากคำพูด แต่จากพลังงานเงียบๆภายในใจ สิ่งที่คุณต้องการจะเริ่มเคลื่อนไหวเข้าหาคุณ โดยที่คุณไม่ต้องไล่ตามเลย เพราะพลังของการเชื่อคือการเปิดประตู และความสงบคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุด ที่จักรวาลรับฟัง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง แค่คุณกลับมาสู่ศูนย์กลางของตัวเองบ่อยๆ หายใจลึกๆแล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่าฉันไม่ต้องไล่ตามอะไรอีกแล้ว สิ่งที่สอดคล้องกับฉันกำลังเดินทางมา จงเชื่อในพลังที่คุณส่งออกไป และเชื่อว่าจักรวาลตอบกลับคุณเสมอ และสิ่งที่คุณฝันไว้ มันไม่ได้ไกลเลย มันแค่รอให้พลังงานของคุณตรงกันกับมันเท่านั้นเอง การยอมรับตัวตนที่แท้จริงของคุณ ก่อนที่ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงได้จริง มีสิ่งหนึ่งที่คุณต้องกล้ายอมรับอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่ความฝัน ไม่ใช่เป้าหมาย ไม่ใช่แม้แต่เจตนาดีที่คุณตั้งไว้ แต่คือตัวตนที่แท้จริงของคุณ เพราะหากคุณยังหลีกเลี่ยงการเป็นตัวเองอย่างแท้จริง จักรวาลก็ไม่อาจส่งสิ่งที่ตรงกับคุณมาได้เลย คุณไม่ต้องเป็นเหมือนใคร ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ คุณแค่ต้องกล้ายืนอยู่กับความจริงของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านที่อ่อนแอหรือด้านที่เปล่งแสงที่สุด การยอมรับตัวเองไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการคืนพลังกลับสู่หัวใจ ที่คุณเคยมอบให้คำวิจารณ์ ให้ความกลัวหรือให้คำตัดสินของคนอื่น ฉันไม่ใช่คนที่ต้องเปลี่ยนเพื่อให้ใครยอมรับ ฉันคือคนที่ยอมรับตัวเองและนั่นเพียงพอแล้ว เมื่อคุณยอมรับตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ พลังงานของคุณจะหยุดสั่นคลอนจากสิ่งภายนอก คุณจะนิ่ง มั่นคงและเปล่งคลื่นความถี่ที่บริสุทธิ์ที่สุด และนั่นแหละคือจุดที่จักรวาลสามารถเข้ามาหาคุณได้อย่างเต็มที่ ไม่ใช่เพราะคุณร้องขออะไร แต่เพราะคุณกลับมาเป็นในสิ่งที่คุณควรเป็นมาตั้งแต่แรก จงรักตัวเองอย่างซื่อสัตย์ แม้ในวันที่คุณยังไม่เห็นความสมบูรณ์ เพราะความรักที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากการรอใครมามองเห็นคุณ แต่มันเริ่มจากการที่คุณกล้ามองเห็นตัวเองอย่างลึกซึ้งที่สุด กลับมาเป็นพลังที่แท้จริงของคุณ ตอนนี้คุณอาจรู้สึกอะไรบางอย่างเริ่มเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะคลิปนี้พิเศษ แต่เพราะคุณเลือกจะกลับมาอยู่กับตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เสียงเงียบในใจคุณมันไม่เคยหายไปไหนเลย มันแค่รอให้คุณหยุดเพื่อฟังมันอีกครั้ง และเมื่อนั้นพลังงานของคุณก็เริ่มเปลี่ยนทันที คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกขั้นตอนล่วงหน้า คุณไม่ต้องมีทุกอย่างพร้อมก่อนจะเริ่ม แค่คุณกล้าที่จะวางความกลัวลงสักนิด แล้วก้าวเข้าไปในพื้นที่ของความศรัทธา ชีวิตใหม่ที่คุณอยากมีไม่ได้เริ่มจากการทำอะไรให้มากขึ้น แต่มันเริ่มจากการยอมรับตัวเองอย่างลึกซึ้ง และยืนยันว่าฉันคู่ควรกับสิ่งดีงาม ฉันไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว ฉันเป็นพลังงานที่พร้อมให้จักรวาลสะท้อนกลับมา วันนี้ขอให้คุณกลับมาอยู่กับใจตัวเองวันละนิด ให้ความเงียบเป็นเพื่อน ให้ลมหายใจเป็นที่พัก และให้ทุกความตั้งใจเล็กๆ กลายเป็นคลื่นพลังที่จักรวาลฟังได้ เพราะคุณไม่จำเป็นต้องควบคุมจักรวาล คุณแค่ต้องเป็นในสิ่งที่คุณอยากดึงดูด และเมื่อคุณเป็นคุณจะไม่ต้องไล่อะไรอีกเลย หากคลิปนี้พาคุณกลับมาอยู่กับตัวเองได้แม้เพียงนิด ขอให้คุณยืนยันพลังใหม่นี้กับจักรวาลโดยพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ว่า ฉันพร้อมแล้วให้จักรวาลสะท้อนชีวิตใหม่ที่ตรงกับฉัน และถ้าคุณอยากเดินทางในเส้นทางแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ลึกขึ้นอีก กดติดตามช่องนี้ไว้เลย เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปต่อไป เพราะที่นี่ไม่ใช่แค่ช่อง YouTube แต่มันคือที่พักใจที่คุณจะกลับมาเจอตัวเองในพลังงานใหม่ได้เสมอ ขอให้คุณโชคดี สวัสดีค่ะ